น้ำยายใสพามาเบิงอันน้ำบักอือเนาะค่ะเนาะ มื้อแลงนี่ยายใสก็กินน้ำบักอือกับข้าวผัด ข้าวผัด เนาะค่ะเนาะ น้ำบักอือนี่น้ำบักอือนี่ถุงละสิบบาทเนาะค่ะเนาะ การการกินน้ำบักอือนี่เป็นอิหยังที่มีประโยชน์หลายเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าปกติคนเฮานี่เพิ่นสิบ่ค่อยกิน เป็นประเภท ผลิตภัณฑ์ของที่เฮ็ดเอด้วยบักอือฟักทองเป็นเท่าใดเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเพิ่นมาเฮ็ดแปรรูปเป็นลักษณะเป็นน้ำฟักทองนี่จะกินง่ายกว่า แต่สำหรับคนบ่มักก็บ่มักเนาะค่ะเนาะแต่ว่าสำหรับยายใสยายใสมักมักค่ะน้ำฟักทองมีประโยชน์หลายบำรุงสายตรงสายตาดีทุกสิ่งทุกอย่างเนาะค่ะเนาะ โดนๆกินเทื่อค่ะน้องลูกนั่นน้องนุ่งลูกหลานซื้อมาฝากยายใสบ่ค่อยได้ไปตลาดก็เลยบ่ค่อยได้ซื้อเนาะค่ะเนาะมีน้องลูกหลานเขาไปดูเขาผ่านดูซุมื้อซุเว็นเขาก็เลยซื้อมาฝากเนาะค่ะเนาะ ค่ะน้ำบักอือนี่ประโยชน์หลายเนาะค่ะเนาะเอาซื้อหามากินว่าซั่นก็เฮ็ดเอาเด้อค่ะเด้อผู้ใดเฮ็ดเป็นก็เฮ็ดกินเอาค่ะมีบักอือก็เฮ็ดกินเอาแต่ว่ายายใส บ่ค่อยได้เฮ็ดเนาะค่ะเนาะมันยากบ่ค่อยมีเวลาลางเทื่อก็ยากยากเนาะค่ะเนาะค่ะยายใสพามาเบิ่งน้ำบักอือน้ำฟักทองค่ะ ถุงนี้แก้วนี้สิบบาทค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาเบิงขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ